สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงมีราชาดนตรีวันนี้จะมานำเสนอท่ากายบริหารแม่ไม้มวยไทยประกอบการท่องสูตรคูณค่ะ212 224 2งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่สองห้ 8 2 10เป็น20 21เป็น22 22เป็น24 3 1 3 3 26 339 3 4 10 2 3 5ห้บมเป็น30 31เป็น33 32เป็น36 สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดห้าหนึ่งห้า 5 2าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้าสิบห้าห้าหกสาสห้าเจห้้าแปี่สห้าหเป็นห้าสิเป็นห้าสห้าห้เป็น60 6ิบหกหนึ่งหกสองสิ 6 38 6 4 24 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 6 8 4869 54 60เป็น60 61เป็น66 7 17 7 2 14 7 3 21 7 4 2 8, 7, 5, 35, 7, 6, 42, 7, 7, 49, 7, 8, 54, 63, เ0เโทย์เป็น7 0 7 1เป็น7 0 7 2เป็น8 4 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5ส0 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8าเป็น80 81เป็น88 8 2เป็น96 91 9 9 2 18 93 2 7, 9, 4, 36, 9, 5, 45, 9, 6, 54, 97, 63, 98, 72, 99, 81, 90, เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 1 0 10 12 20 13 30 1น4 4 15 50้60 16 7ิ0ส8บหกหก0 10เป็น11 0 1เป็น1้อย0 12เป็น120 11 11 11 1ส22 1อ3 33 11 4ง4 1 1 5 5็1 1 6 6เ1 1 7 7อ1 1ี8 8 1 9 901เอ11เเป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132 12 1 2 12 2 2ม12 3 3 6 12 4 4 8 12 5 60 12 6เป็น7จ็ด8ิ4 12 8 9 1 6 12 9 1แ2 1ส1บ1 12 1 1 2เป็น144 ขอบคุณยง